เทพนะครับใครสนใจคู่เทพ add ไลน์มาเลยนะครับคู่เทพ
คู่เทพมีนะคะ นี่นะคะคู่เทพนะคะสองคนนี้นะคะ250ถาวรตลอดชีพนะคะ มีคลิปให้ดูนะคะ พี่มีทั้งเด็กทั้งเบ็ดทั้งทั้งอะไรมีทุกอย่างเลยค่ะ พี่ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่องานผ่านหนูได้เลยนะคะ หรือว่าแคปตอนนี้ออกไปแล้ววงมาก็ได้เลยนะคะ ว่าสนใจสองคนนี้นะคะ ก็รีบๆเลยนะคะ มีทุกท่าให้ดูเลยค่ะ ถ้าอยากดูแบบไหนนะคะ
เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2568 นะครับ มีเพจ Facebook ชื่อดังท่านเปานะครับ ได้เปิดเผยเรื่องราวที่สร้างความสะเทือนใจในสังคมออนไลน์ครับ โดยระบุว่ามีครอบครัวหนึ่งในอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ มีแม่วัย 34 ปีครับ มีลูกทั้งหมด 9 คนครับ ได้ร่วมกันผลิตและจำหน่ายคลิปวิดีโออนาจารผ่านกลุ่มลับออนไลน์ครับซึ่งมีลูกๆที่มีอายุระหว่าง 10-21 ปี ถูกระบุว่ามีส่วนร่วมในการผลิตคลิปวิดีโออนาจารดังกล่าว คลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับถูกจำหน่ายในกลุ่มลับออนไลน์ครับ โดยมีการเรียกเก็บเงินจากผู้ที่ต้องการเข้าชม โดยมีพี่คนโตนะครับอย่างกำเงินเนี่ยได้ทำคลิปอนาจารขายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆครับ เช่นแพลตฟอร์ม X และเปิดกลุ่มลับต่างๆครับ โดยมีการชักชวนน้องๆในบ้านเนี่ยให้มาทำด้วยครับ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นครับคือหนึ่งในนั้นนะครับมีเด็กเพียงแค่10 ขวบเท่านั้นชาวเน็ตก็ได้เข้าไปต่อว่านะครับว่ามันไม่เหมาะสมไม่สมควรทำแต่ทางกำเงินเองนะครับก็ไม่สนใจครับและบอกว่ามันเป็นเรื่องของตัวเองไม่ต้องมายุ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนเลยนะครับก็ออกมาพูดถึงคลิปครับซึ่งในคลิปที่ครอบครัวนี้ผลิตออกมานะครับมันมีคลิปที่พ่อเนี่ยครับมีอะไรกับลูกของตัวเองทำให้ชาวเน็ตตกใจครับและที่ไม่พอนะครับคนในครอบครัวนี้เนี่ยครับยังผลิตคลิปที่มีอะไรกันในครอบครัวอาทิเช่นน้องชายกับพี่สาวของตนครับทุกคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าทำไมครอบครัวนี้ถึงได้ทำอะไรที่ผิดศีลธรรมได้ขนาดนี้และมีแนวโน้มนะครับว่าแม่เนี่ยครับเป็นคนสนับสนุนให้ลูกๆทำคลิปแนวนี้ออกมาทำให้หลายคนนะครับเป็นห่วงเด็กๆในบ้านเป็นอย่างมากครับเพราะยังมีเด็กไม่กี่ขวบเนี่ยอาจจะถูกสั่งให้ทำคลิปหรือคอนเทนต์เชิง 18 บวกได้ครับหลังจากที่มีประเด็นดราม่าออกมานะครับทางฝั่งของพ่อนะครับก็ออกมาโต้แย้งนะครับว่าคลิปที่เห็นเนี่ยมันเป็นคลิปตัดต่อไม่ใช่ของจริงและจะดำเนินการฟ้องคดีใครที่ปล่อยข่าวออกมา
วันนี้นะครับผมจะมาชี้แจงนะครับ เรื่องที่เขากล่าวหาผมนะครับ มันไม่ใช่เรื่องจริงสักอย่างเลยครับผมนะครับ คนที่มากล่าวหาผมน่ะ ผมจะดำเนินคดีทุกคนเลยครับผม นี่ของจริงครับผมเนี่ยของจริง
เรื่องที่เขากล่าวหาหนูค่ะ หนูไม่ได้เป็นคนทำนะคะ
หนูก็ไม่ได้เป็นคนทำเหมือนกันค่ะ ใครที่บอกว่าหนูทำนะคะ หนูจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ผมจะออกมาชี้แจงนะครับ เรื่องที่เขากล่าวหาผมว่าผมมีพสคกับพี่สาวนะครับ ผมจะออกมาชี้แจงว่ามันไม่ใช่ความจริงเลยนะครับ คนที่กล่าวหาผมนะครับ ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
คนที่มากล่าวหาผมนะครับ มันไม่เป็นความจริง ใครที่กล่าวหาผม ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แต่ชาวเน็ตหลายคนนะครับก็มีหลักฐานนะว่าคนในคลิปนะครับคือครอบครัวนี้จริงๆต่อมาครับก็ได้มีข่าวหลายช่องนะครับก็ได้ไปสัมภาษณ์ครอบครัวกำเงินนะครับเลยหนึ่งในนั้นนะครับก็มีคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งครับได้ลงไปช่วยเหลือเคสนี้ด้วยโดยคุณต้นอ้อนะครับได้เข้าไปคุยกับฝั่งคุณพ่อที่มีแนวโน้มว่าทำคลิป18บวกแต่คุณพ่อก็ให้การปฏิเสธนะครับบอกว่ามันเป็นการใส่ร้ายครับและร้องขอเนี่ยไม่ให้นำตัวลูกๆไปสอบสวนเพราะกลัวว่าจะนำลูกๆของตนไปทำร้ายเพื่อรีดข้อมูลจึงทำให้การไปสัมภาษณ์รอบนี้เนี่ยไม่ได้ผลสรุปอะไรออกมาเลยต่อมาคลิปล่าสุดวันนี้นะครับโดยเพจท่านเปาเนี่ยนำมาเผยแพร่ครับโดยคุณต้นอ้อเนี่ยได้ไปคุยกับลูกสาวคนโตอย่างกำเงินก็ตามคลิปนี้เลยครับ
มีอีกเยอะอ่ะพี่จะดูไหมอ่ะ
หน้ามันเอามาทำได้หมด
แล้วคุณดาวบ้งบ้งเหรอคะ
นี่รู้จักค่ะ
อ๋อไม่รู้จักทำไมเขาติดต่อได้ทำไมหนูติดต่อไปแล้วคุณต้นอ้อไม่มาช่วยครอบครัวหนู
มีหลักฐานหมดแล้วผม บ้องแบงแบง
ติดต่อเรื่องอะไร
ติดต่อเรื่องที่ว่าพวกหนูทำร้าย
โอ้วันนั้นพี่ไม่เคยรับรู้เลยค่ะ
ไม่พี่ต้นอ้อบอกว่าส่งที่อยู่มา
คลิปมีไหมลูกมีคลิปเปิดให้ทุกคนดูเลย
ไหนคะ เรื่องอะไรคะ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาค่ะเรื่องบุกรุกทำร้ายร่างกายค่ะ
หนู ไปร้องเรียนกับใครบ้างคะ
หนูไปร้องเรียนที่
หลักฐานพี่ยังไม่ได้มีเลยพี่ยังไม่ได้เลย
ต้องเอาคลิปมาให้ดูเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
หลักฐานพี่ยังไม่ได้จากเธอเลย
กล้าจุดธูปไหมคะ
จุดทูปเรื่องอะไร
กล้าค่ะจุดธูปสาบานได้เลยค่ะ
จุดทูปเรื่องอะไรอย่านอกประเด็นหนูเอาประเด็นที่ตัวเองทำคลิปขายก่อน
หนูไม่ได้นอกประเด็นหนูบอกให้มาช่วยหนูตอนที่ว่าหนูเดือดร้อนทำไมคุณต้นอ้อไม่มา
เดือดร้อนเรื่องอะไรคะ
เดือดร้อนบุกรุกทำร้ายร่างกาย
เขาไปบุกรุก
โอ๊ยตอนนั้น
ครอบครัวหนู
บ้าน
พี่ไม่ทราบหรอกค่ะ
แล้วพี่บอกว่าพี่จะช่วยเด็กไม่ใช่หรอ
พี่ยังไม่เคยมีหลักฐานอะไรเลย
มีคลิปอยู่
พี่ยังไม่เคยมีหลักฐานอะไรจากเธอเลย
แล้วหนูจะมากล่าวหาได้ไงคะ
อย่านอกประเด็น
หนูไม่ได้นอกประเด็นค่ะ
กำเงินอย่านอกประเด็น อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหม
ไม่ได้เนาะ
ว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ
แล้วพี่ไม่มีเหมือนกันเหรอ
เปิดเลย
มีเรื่องอะไร
เนี่ย
ฮะ แล้วไง ปากอย่างเงี้ย
หนูบอกแค่ให้มาช่วยหนูไม่ได้บอกหนูไม่ได้มาหาเรื่อง
คนละประเด็นค่ะ เรื่องนั้นเธอไม่ได้ส่งอะไรมาให้พี่ ไหน
ลืมก็ลืมค่ะ
อย่ามานอกประเด็น วันนี้มาในสิ่งที่เธอกำลังทำผิด
หนูก็ไม่ได้หนี
ก็ไม่ได้หนี อย่าปฏิเสธ
ค่ะ หนูก็ยอมรับตั้งแต่ที่แรกแล้ว
ยอมรับว่าทำ ไม่ได้เอาน้องมาทำนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค คลิปมันชัด เดี๋ยวรู้กัน
ใครก็ทำได้นะคะ
มันทำได้เหรอกำเงินเธอคิดอย่างนี้เหรอว่าทำได้เหรอเอาน้องมาทำนี่คิดว่าทำได้เหรอแล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไม
ไอ้คำพูดอ่ะเขาไม่ได้กล่าวหาเขาพูดไป
ฮะ
ใช่ค่ะ
มั่วไปเลยอ่ะที่ลงไลฟ์ลงอะไรอ่ะเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรสักอย่างเพราะว่าเขาอ่ะคนอื่นเข้าไป
แล้วว่าหนูไล่ด่าคุณต้นอ้อทุกวันหนูทำงาน
มีคนบอกหมดแหละ
แทนอย่างเงี้ยปลอมตัว
เขาบอก
แต่ไม่ได้เคย
เข้าไปแทน
เนี่ย
ใส่ใจดูนะ
หนูไม่เคยได้ไลน์หาคุณต้นอ้อเลย
ไม่เคยไลฟ์ครับเดี๋ยวเขาเก็บหลักฐานทั้งหมดแหละครับ
ไม่ต้องหรอก น้องเธอก็ปากดีพี่ไม่ได้มาเพราะเธอปากดีแต่พี่มาเพราะเธอทำผิดกฎหมาย
ใครทำยังไงแบบไหนอ่ะ ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเนี่ย
หนูไม่ได้ปากดีหรอเนี่ยคนปากดีเขาพูดอย่างนี้หรอ
ไม่เป็นไรพี่ได้พยานอยู่ในกลุ่มลับเธอมาแล้วเดี๋ยวรอดู
กลุ่มลับหนูไม่มีค่ะหนูไม่ได้สร้าง
ไม่เป็นไรเธอจะลบออกเขาก็เอากลับมาได้
ได้เขา
ค่ะ
โทรศัพท์จะทุบทิ้งเขาก็เอากลับมาได้
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องจริง
พ่อไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดเลยคุยกับลูกพ่ออยู่
ว่าไปก็มีไปย่อมเจียวน้ำลาย
เขายอมรับเองว่าเขาทำ เขายอมรับเองว่าเขาทำนะ
ยอมรับตั้งแต่ทีแรกน้องยอมรับตั้งแต่ทีแรกที่พ่อถามแล้ว
แต่เขาไม่ยอมรับว่าเอาน้องมาทำแต่คลิปมันมีทั้งพวกคุณมีทั้งแม่มีทั้งเธอ
มีปากไหมล่ะคะว่าแล้วหนูได้มีปากไปบอกน้องไหมมาทำกับพี่สิเนี่ยมาทำกับพี่สิหนูได้พูดไหม
นี่ เรียนจบม.ไหนมาเนี่ย
ป.6ค่ะ
ฮะ
หนูไม่ได้เรียนจบสูงเลยค่ะ
ไปศึกษามาหน่อยกฎหมายมันมีกำเงินมันไม่ใช่ว่าเธอบอกว่าเรือนร่างของเธออวัยวะของเธอของน้องเธอเธอจะเอามาทำแบบนี้ก็ได้ เธอจะทำกับผัวเธอไม่มีใครว่า
และเพจท่านเปาก็บอกนะครับว่าเหตุผลทำไมคุณต้นอ้อถึงได้มีอารมณ์ขนาดนั้น โดยนักข่าวในพื้นที่เนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าตลอด 3 ชั่วโมงทางกำเงินเนี่ยมีท่าทีที่ไม่สลดแถมพูดจาไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ก่อน ซึ่งประโยคที่ทำให้ต้นอ้อปี๊ดแตก ก็คือกำเงินพูดว่าพี่อ้อมีหมีไหมถ้าพี่มีพี่ก็ทำกับผัวพี่แบบนี้แล้วมันผิดไหมหมีก็หมีหนูหนูจะทำกับหมีหนูยังไงก็ได้พวกพี่จะมาสออะไรกับหมีของหนูและนี่ก็เป็นประเด็นร้อนล่าสุดจนถึงตอนนี้ครับใครที่ใส่ใจเรื่องนี้เนี่ยสามารถติดตามเพจท่านเปาและเพจคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งต่อได้ครับ